สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาขึ้นภูกระดึง นี่ล่ะป้ายระยะทางที่สิต้องเดินทางขึ้นไปภูกระดึงครับ มีประมาณนี้ เบิ่งเอามันว่ามันจักกิโล <laughs> บ่บอก <laughs> เตรียมตัวได้เลยครับ ขึ้นไปเริ่มจากหลักกิโลที่ศูนย์นี่ล่ะ ที่สิต้องขึ้นไป จุดเริ่มต้นสิอยู่นี่ครับ เรารักภูกระดึง เพิ่นว่า <laughs> เตรียมตัวเตรียมกายให้พร้อม เตรียมสัมภาระพร้อม ของข้างบุญแพงครับ ทางขึ้นครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นสั้น เตรียมของใส่ส่วนตัวให้พร้อมนะครับ เพราะทางข้างบนนี่แพงเป็นเท่าตัวเลยเด้ครับ มองลงไปก็ดูสั้นครับ นี่คือธรรมดาอยู่เด้นี่ <laughs> ขึ้นไปอีกเสีย ต้องฝึกออกกำลังขาดีๆครับ ที่ขึ้นภูกระดึง ไป เดินไปต่อเรื่อยๆ นี่ตอนขึ้นไปก็เห็นลูกหาบเพิ่นกำลังลงมา ซุ่มมาพักอยู่ก่อนแล้ว ก็สิมองเห็นทิวเขาสวยงาม เตรียมสัมภาระมาหลายบ่อยากหาบ ก็ให้ลูกหาบเพิ่นแบกขึ้นให้กิโลละสามสิบบาทครับ มาเที่ยว อันซ่อนเพิ่นเก่งให้ซุ่มหาบก็ได้ ขึ้นมาแต่ละจุดก็มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกพักผ่อนไปในตัววันเถาะ เพราะว่ามันยังอีกยาวไกล ไปแต่ละจุดมันก็สิมีจุดพักซื้อของฝากของเดินทางของน้ำวันเถาะ หรือพักกินอาหารอิหยังเซาเมื่อยไปเรื่อยๆ ถ่ายวิวเป็นที่ระลึกไว้ จุดนี้ก็สิมองไปก็สิเห็นมีน้ำตก ช่วงนี้มันก็เป็นปลายฝนต้นหนาวครับ มันก็สิมีมีฝนจักหน่อย ก็สิมองเห็นน้ำตกอยู่พู้นเป็นสีน้ำตาล แต่ยืนอยู่นี่ก็ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ครับ ดังสา เพราะมันมีน้ำเด้ เพราะว่าก่อนมื้อสิมานี่ฝนตกครับ มีน้ำไหลลงมาตามทางที่เราขึ้นไป น้ำก็สิหลาย เลยมีน้ำตกตกหลาย เออ ขอบอกอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาหน้าฝนเพิ่นสิมีรองเท้ายางที่เป็นปุ่มหลายๆขาย อยู่นำจุดที่ขึ้นมานี่ละ ประมาณห้าสิบบาท หรือแปดสิบบาทนี่ละ เวลาเดินมันจั่งบ่ลื่นอะนะ ก็เป็นช่วยความสะดวกให้เราบืนขึ้นได้ ขึ้นทางที่ลื่นๆได้ เออ เขาเจ้าก็จะมีจุดขายแต่ละจุดอยู่ จุดอำนวยความสะดวกของเรานั่นล่ะ ส่วนมากพวกลูกหาบเขาก็สิใส่แบบรองเท้าแบบมีปุ่มยางนี่แหละครับ เดินขึ้นมาก็สิพ้อที่พักจุดแรก ซำแฮก เพิ่นว่า จุดพักเซาเมื่อยล่ะ มีพักรับประทานอาหาร มีเครื่องดื่มมาขาย จุดชมวิว ถ่ายรูปเซลฟี่ไว้ที่ระลึกว่าซั่นเถาะ อาจสิมาพักเซาเมื่อย หาถ่ายรูปเล่น มันก็สิมีป้ายบอกระยะทางเดินขึ้นประมาณอีกเท่าใด มีแผนที่ให้เบิ่งให้อ่านว่าซั่นเถาะ หม้องพัก กินข้าว อาหาร ซื้อน้ำกิน เดินทางขึ้นมาอีกก็สิเป็นซำบอน ประมาณเจ็ดร้อยเมตร ต่อไปอีกก็สิเป็นหลังแป หลังแปก็คือเลียบมันละ จุดสูงสุดแล้วครับ ถึงซำแฮกแล้วครับ ไป เดินต่อไปอีก ยังอีกยาวไกลครับ เหลืออีกหลายซ้ำอยู่ เดินก็ประมาณสามชั่วโมงขึ้นแล้วครับ คันผู้ใดเดินเร็วแน่ก็สิอยู่ประมาณสองกว่าสามกว่าเนี่ย ก็มาหาพักถ่ายรูปแถวนี้ก่อนครับ คันผู้ใดบ่ฟ้าว ฟ้าวหลายมันเมื่อย ก็มาย่างเล่นถ่ายรูปอยู่นี่ นี่นักท่องเที่ยวก็มาแวะแวะเซาเมื่อยครับ พักผ่อน นี่ก็มาฮอดซำบอน ก็อีกหลายซ้ำอยู่ <laughs> สู้ครับ ต่อไป สำแค่ ยังไงครับ มามามา ปีนภูกระดึง ทางขึ้นจะมีน้ำตกครับ มีฝนเลยมีน้ำตก ขึ้นไปครับ มาครับ มาเที่ยวภูกระดึง สวย มีน้ำตกไหลลงมา ตามทางขึ้นไป เหนื่อยครับ ฮอดแล้วครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต เราคือผู้พิชิตภูกระดึง เอาไว้ ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ มันยาวโพดก็เลยสิเฮ็ดเป็นสองตอน นี่คือตอนแรก เฮาก็สิ พามาเบิ่ง ทะเลหมอก รับแสงพระอาทิตย์ขึ้นแสงแรกวันเถาะ รอเบิ่ง ตอนที่สองเด้อครับ งามอีหลีทะเลหมอก มาเบิ่งตอนประมาณตีห้า ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อ สวัสดีครับ